สวัสดีค่ะพบกับกามเทพเถื่อนตอนที่3ไม่ผิดไปจากที่ชนมภูมิคาดการไว้สักเท่าไหร่เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงรมนลินก็ไม่มีทางยอมมาพบเขาแน่ เธอหัวแข็งพอที่จะดื้อดึงเลี้ยงลูกเพียงลำพังได้ เขาไม่แปลกใจเลยสักนิดกับคำตอบที่เพิ่งได้รับจากเปมิสาความจริงถ้าเขาคาดคั้นราเมศให้มากกว่านี้เรื่องเช็คเงินสดจำนวน1 ล้านบาทที่เธอฉีกใส่ซองเป็นชิ้นๆแล้วมาฝากเขาคืนให้ราเมศป่านนี้เรื่องราวมันคงไม่เลยเถิดมานานถึงขนาดนี้ ช่างเถอะอย่างน้อยก็ไม่สายเกินไปใช่ไหมที่เขาเพิ่งจะทราบสาเหตุที่มาของเศษเช็คเงินสด1 ล้านบาทที่จะโหลดลายเซ็นของราเมศเอาไว้ อีกทั้งอาการโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หลังจากเขาส่งซองจดหมายที่บรรจุเศษเช็คไว้ภายในนั้นคืนให้กับราเมศตามที่รมนลินประสงค์ เอาน่ะราเมศเรียนผูกเองก็สมควรที่จะต้องเรียนแก้ด้วยตัวเองเหมือนกันหวังว่าเวลา 11 นาฬิกาของวันใหม่ไอตัวปัญหาคงจะตื่นจากฝันหวานของมันแล้วนะ ฮัลโหล ชนมภูมิกรอกน้ำเสียงผ่านลำโพงโทรศัพท์ไปยังปลายสาย เขาได้ยินเสียงงัวเงียของราเมศบ่นอะไรไม่รู้ก่อนจะตอบกลับมา มีอะไรโทรมาแต่เช้า เขายังไม่อยากลืมตาขึ้นด้วยซ้ำ ที่เดียวที่เขาจะหลบจากปัญหาทั้งหมดได้ก็คงเป็นในความฝันเท่านั้น ไม่ใช่สิตอนนี้ขนาดในฝันเขายังไม่สามารถหนีมันไปได้เลย ตลอดนิทราเสียงเด็กเล็กทั้งพูดคุยหัวเราะร้องเรียกหาพ่อ หลอกหลอนเขาไม่ต่างจากถูกผีอำ ยังไม่เข้าไปทำงานอีกเหรอวะ ไม่มีอารมณ์เขาตอบตรงๆแล้วแกมีธุระอะไรอย่าบอกนะว่ายายนั่นยอมให้ลูกมาตรวจ DNA แล้วง่ายเกินไปหรือเปล่า ฉันยังไม่ได้คุยกับคุณนินเธอเลยราเมศถอนหายใจยาวเหยียด โล่งอกไปที ฉันมีเรื่องอะไรจะให้แกช่วย ดวงตาของชนมภูมิเพ่งพิศอยู่บนกระดาษโน้ตที่ได้มาจากเปมิสาก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมง เปมิสาไม่ยินดีเท่าไหร่ที่จะร่วมมือกับเขา แต่พอเขาอ้างเหตุผลว่าอยากจะช่วยเพื่อนของเธอและเขาขึ้นมาด้วยสีหน้าจริงจังเธอก็เลยยอมอ่อนข้อลง ตัวเองฉันยังเอาไม่รอดราเมศพูดประชดเรื่องอะไรวะ พอดีวันนี้ฉันติดลูกค้าว่ะสักบ่ายๆแกช่วยเข้าไปเอาของให้ฉันหน่อยได้ไหม ของอะไรของแกให้ฉันไปเอาเนี่ยนะ ต้นไม้น่ะพอดีฉันสั่งต้นไม้มงคลจากประเทศจีนเอาไว้ ว่าจะให้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ ไม่เร็วสักเท่าไหร่นี่ยังไงเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตสายบันเทิงของเขา มันก็ต้องมีคดๆเขียวๆกันบ้างล่ะเขาไม่ใช่อัยการซะหน่อย ที่ไหน ปีนี้ชนมภูมิเป็นบ้าอะไรของมัน เขาเห็นทุกครั้งของขวัญวันเกิดที่ชนมภูมิเลือกให้มารดาล้วนแต่เป็นเครื่องประดับจากเพชรทั้งสิ้น และดูนางจะถูกอกถูกใจกว่าอื่นๆเสียด้วย ไม่เห็นนางมีความสนใจในด้านธรรมชาติเลยสักนิด อีกอย่างมารดาของชนมภูมิ ไม่ใช่คนเชื่อเรื่องโชคลาง แล้วจะซื้อต้นไม้มงคลให้เนี่ยนะ โคตรเข้ากันเลย ไม่สั่งทำจี้เพชรเป็นรูปต้นไม้เลยเล่า ถ้าแกอยากลดโลกร้อนมาก ฉันไม่ได้อยากลดโลกร้อนเว้ย เขาชักน้ำเสียงเข้ม ความจริงเขาแค่อยากจะลองทำตัวเป็นกามเทพดูบ้างต่างหาก แล้วตกลงที่ไหน บ้านเรือนพลอย เดี๋ยวฉันจะส่งที่อยู่ไปให้แกอีกที เขารู้สึกคุ้นๆกับชื่อนี้ แต่นึกไม่ออกว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหนกันแน่ สาบานว่าพนักงานของแกติดงานทุกคน นั่นสินะ ทำไมชนมภูมิไม่ใช้ให้คนงานไปเอาให้ ก็แค่ต้นไม้มงคลไม่ใช่ของมีค่าสักหน่อย เปล่า เขากระตุกยิ้ม ฉันแค่อยากให้แกไปสูดอากาศนอกเมืองบ้าง ข่าวแกเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ไปหมด แกคงจะปวดหัวแย่ ราเมศก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน นี่ไงเหตุผลที่เขาไม่คิดจะเข้าบริษัทในวันนี้ มีหวังได้ถูกพวกผู้ถือหุ้นต่างๆถามกันให้สนุกปากพอดี นี่ฐานิสายังไม่เลิกเล่นเขาเรื่องที่เขาจะมั่นอีก หมดกันภาพลักษณ์ของเขา ความจริงเขาน่าจะหายหน้าไปไกลๆสักเดือน แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่ มันคงเป็นไปได้อยู่หรอก เว้นก็แต่เขาจะยอมสละการประมูลสัมปทานสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5G ให้แก่บริษัทคู่แข่ง ซึ่งไม่มีวันแน่นอน ก็ดีเหมือนกัน ราเมศกดวางสายไป เขาทิ้งตัวลงนอนต่ออีกชั่วโมง ก่อนจะลุกขึ้นไปทำธุระส่วนตัว เสียงผิวปากลงมาจากบันไดราวกับสบายอารมณ์นัก อย่างน้อยก็แค่วันนี้เท่านั้น หวังว่าร้านต้นไม้นอกเมืองที่ชนมภูมิ ขอให้เขาเข้าไปเอาต้นไม้มงคลให้คงจะบรรยากาศดี ที่สำคัญน่าจะมีมุมให้นั่งจิบกาแฟ ท่ามกลางสวนสวยๆสักหน่อย ปกตินี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาโปรดปรานเลยสักนิด แต่สำหรับตอนนี้ที่ไหนก็ได้ที่ปราศจากนักข่าว และผู้คนพลุกพล่าน เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อพักปัญหาทั้งหมดไว้แค่ชั่วคราวยังดี จะออกไปไหนตะเล น้ำเสียงของบุคคลที่เขาภาวนาขอให้ออกไปข้างนอกดังขึ้น ราเมศหยุดการเดินลง ธุระให้ไอ้ภูมินะครับแม่ แล้วทำไมไม่เข้าบริษัท เช้านี้สุดาบอกแม่ว่าเมื่อคืนแกเมากลับมาอย่างนั้นหรอ คุณหญิงสมรัศมีถอนใจ ครับ เขาตอบสั้นๆ จะให้เขาตอบว่ายังไงดีล่ะ พอดีว่าเขามีปัญหาใหญ่มากๆ และเขาก็ต้องการอยู่เงียบๆสักพัก ให้ตายสิ คุณหญิงสมรัศมี คงได้เป็นลมหมดสติเดี๋ยวนี้แน่ ถ้ารู้ว่าเขามีลูกชายวัย2 ขวบ อย่าเพิ่งไปตะเล นางรั้งท่อนขาแกร่งไว้ด้วยคำพูด มีอะไรอีกครับแม่ เขาหมุนตัวกลับมาอีกครั้ง เรื่องเขาที่แกจะมั่นทำไมมันถึงยังไม่จบตาเร2 วันมานี้เพื่อนแม่ถามกันไม่ขาดปากเลยนะ ก็ถ้านิสายังปล่อยข่าวอยู่อย่างนี้จะให้มันจบยังไงครับแม่ แล้วทำไมแกไม่ไปคุยกับหนูนิสาให้รู้เรื่องทำแบบนี้ชื่อเสียงของบริษัทเราเสียหายแย่นะรู้ไหม ไหนจะภาพลักษณ์ของแกอีกมันจะหมดความน่าเชื่อถือเอานะเล นางค้นกระเป๋าเพื่อหายาดมขึ้นมาสูด คงจะดีกว่านี้ถ้านางทำให้ราเมศกับฐานิสากลับไปคืนดีกันได้อีกครั้ง เรื่องนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้น หากราเมศมั่นกับฐานิสาขึ้นมาจริงๆ ปัญหาเรื่องการประมูลสัมปทานสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5G ก็จะจบลงแน่ ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป ในเมื่อบิดาของเธอเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร แค่นี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย เรือล่มในหนองแล้วทองจะไปไหนได้อีกล่ะ คนอย่างนิสาพูดไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ เขาตัดพ้อ ถ้างั้นแกก็ต้องจบข่าวนี้ลงจริงๆแล้วแหละตาเล หาคู่มั่นเป็นตัวเป็นตนซะ หรือถ้ามันยากมากก็หนูนิสาเป็นไง เธอออกจะน่ารัก ที่สำคัญเราจะได้เบาใจเรื่องการประมูลลงด้วย นี่ไงเล่าสิ่งที่ฐานิสารู้อยู่แก่ใจตั้งแต่แรก เธอยอมทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งได้มั่นหมายกับเขา โดยมีเรื่องของผลประโยชน์อยู่ระหว่างกลาง ไม่มีวันครับ ระหว่างผมกับนิสามันจบลงไปแล้ว แต่ในเมื่อหนูนิสายังไม่ยอมจบ แม้ว่าแกน่าจะลองดูใหม่อีกสักครั้ง มันไม่มีอะไรเสียหายเลยสักนิด อย่างน้อยแกกับหนูนิสาก็เคยรักกันมาก่อน นั่นมันเป็นก่อนที่เขาจะรู้ว่าถูกเธอสวมเขาแล้วไปมีคนอื่นต่างหากเล่า เลิกพูดถึงนิสาได้เลย ส่วนเรื่องมันเอาเป็นว่าผมจะหาทางออกไปแก้ข่าวให้เร็วที่สุด เขากลอกตา เดี๋ยวก่อนสิตาเร อย่าเพิ่งไปแม่ยังพูดไม่จบนะ นางส่ายศีรษะ ราเมศไม่แม้แต่จะเหลียวหลังกลับมามองนางอีกครั้ง ให้มันได้อย่างนี้สิ หมดกันความน่าเชื่อถือของบริษัท ไหนจะข่าวที่ราเมศอาละวาดกลางไนท์คลับเมื่อคืนอีก นางไม่อยากคิดเลยจริงๆ ไม่รู้การประมูลครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร มาเซราติแกรนด์สปอร์ตคันหรูจอดลงหน้ารั้วไม้ที่สลักป้ายว่าบ้านเรือนพลอย ราเมศลดบานกระจกลง พลางสอดสายสายตาเข้าไปด้านใน มีบ้านไม้สองชั้นอยู่ท่ามกลางพันไม้ร่มรื่น จะว่าไปก็ไม่เลวทีเดียว เพียงแต่ที่นี่เล็กไปหน่อยเท่านั้น เขาก้าวเท้าลงมาจากรถ ไม่เห็นจะมีร้านกาแฟให้นั่งชมวิวท่ามกลางสวนเลย แต่ถ้าได้เข้าไปนั่งพักที่ชุดรับแขกไม้ริมระเบียงเล็กๆ สักพักก็คงดีเหมือนกัน ตอนนี้เขาจนปัญญาและก็ไม่มีที่ไปจริงๆ เขายังไม่อยากเจอผู้คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานิสา มีใครอยู่ไหมครับ ท่อนขาแกร่งก้าวเข้ามาตามแผ่นกระเบื้องที่ปูเป็นทางอยู่บนพื้นดิน คือผมมารับต้นไม้ที่สั่งเอาไว้น่ะ สักครู่นะคะกำลังจะออกมา เสียงหวานดังแว่วออกมาจากข้างในบ้าน เขาเชงเง้อมองแต่ก็ไม่เห็นใคร นึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เปิดร้านแต่กลับไม่มีคนเฝ้าเนี่ยนะ แล้วแบบนี้จะไม่ถูกขโมยบ้างหรือไง เสียงสนทนาของเด็กเล็กๆดังออกมาจากข้างในให้เขาได้ยิน อ๋อที่แท้บ้านนี้ก็คงจะมีเด็ก มีหน้าล่ะถึงได้อยู่กันแต่ในบ้าน ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณสั่งอะไรไว้คะ เสียงหวานดังใกล้เข้ามาแทบจะประชิดตัวจากทางด้านหลัง ราเมศหันกลับไปยังต้นเสียง เกือบ5 นาทีที่ทุกอย่างตรงหน้าเงียบไปราวถูกสาปให้กลายเป็นหิน หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง ภาพภายในสมองของเขาขาวโพลนไปหมด เขาไม่คิดว่าจะได้มาเจอเธอที่นี่ ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เขายังไม่พร้อม เรื่องนี้ชนมภูมิต้องรับผิดชอบแน่ หัวใจของราเมศเต้นแรงผิดปกติ มีหลายความรู้สึกที่แทรกซ้อนเข้ามาพร้อมๆกัน และมันก็จบลงโดยภาพตอนเขาเปิดซองจดหมายสีขาวออก และพบเช็คเงินสด1 ล้านบาทถูกฉีกละเอียดเป็นชิ้นๆ เธอตอบกลับเขาได้แสบสันเสียยิ่งกว่าตบหน้าอีก นี่เธอ เขาพึมพำ คุณ รมนลินหันหลังให้เขาในทันที เธออยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด หากไม่ติดที่เรนเนลอยู่ในบ้านคนเดียว ป่านนี้เธอคงวิ่งออกไปจากที่นี่แล้ว เดี๋ยว ราเมศคว้าข้อมือเรียวไว้แน่นเหลือเกิน ออกไปซะ เธอไม่ยอมหันกลับมาหาเขา นั่นไม่ใช่ปัญหา ราเมศกระตุกข้อมือแรงๆ จนเธอเซกลับมาที่เขา เธอไปปั่นหัวอะไรไอ้ภูมิไม่ทราบ เวลา3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้จิตใจเขาสูงขึ้นเลยสักนิด เธอไม่เคยคิดอยากจะเจอกับผู้ชายเห็นแก่ตัวคนนี้ ไม่เคยเลยสักครั้ง ฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไม รมนลินเสียงแข็งขึ้น ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีเธออาจจะเสียดายเงิน1 ล้านขึ้นมาก็ได้ ปัญญาอ่อนสิ้นดี นี่เขาไม่มีเหตุผลที่ดีกว่านี้แล้วหรือไงกัน มือเรียวฟาดลงบนใบหน้าเขาอย่างแรง หวังให้มีสติมากกว่านี้ อย่างน้อยก็ควรจะคิดก่อนพูดสักหน่อย ไม่ใช่พูดให้คำพูดมาทำร้ายจิตใจคนอื่นเยี่ยงนี้ ฉันไม่เคยคิดที่จะอยากได้อะไรของคุณสักอย่าง แค่หน้าคุณฉันยังไม่อยากจะเห็น เขาเปลี่ยนมาเป็นจับต้นแขนเธอทั้งสองข้าง และดึงเข้ามาประชิดตัวแทน แล้วเธอทำแบบนี้ทำไม ต้องการอะไรกันแน่ คุณหมายถึงเรื่องอะไร ดวงหน้ากระจ่างใสเชิดสูงขึ้น แม้ภายในดวงตาจะเอ่อนองไปด้วยหยาดน้ำตาสีใสเต็มเบ้าตาก็ตาม เธอจะเอาคืนฉันอย่างนั้นใช่ไหมนิน สองสายตาปะทะกันอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใครเลยสักนิด งานนี้ชนมภูมิคงคิดผิดซะแล้ว เขาน่าจะลองเชิงด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้ ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนคุณพูดอะไรกับคุณบ้าง แต่ฉันไม่เคยต้องการอะไรจากคุณออกไปจากบ้านฉันซะ ง่ายไปหรือเปล่า คราวนี้เขารวบมือของเธอด้วยมือข้างเดียว แล้วใช้มืออีกข้าง บีบปลายคางมนไว้ ตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาเธอยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ทั้งรูปร่างแสนเย้ายวน หน้าตาสะสวย ที่มีดวงตากลมโตเป็นเอกลักษณ์ จะผิดไปจากเดิมก็ตรงแววตาที่ไม่สดใสเหมือนก่อน เธอใช้เวลาคิดแผนเอาคืนฉันนานเท่าไหร่กัน คุณไม่ได้มีค่าสำหรับฉันขนาดนั้น เธอเน้นน้ำเสียงหนัก ปากดีนี่ ริมฝีปากอวบอิ่มสีชมพูระเรื่อกำลังทำให้สมาธิของเขาวอกแวก มันไม่ตรงประเด็นที่เขากำลังเท้าความเลยสักนิด ราเมศแนบริมฝีปากลงบนเรียวปากอิ่ม ผู้หญิงอะไรช่างยั่วยวนใจเป็นที่สุด ขนาดว่าเขาอยู่ในอารมณ์โกรธ รมนลินยังปลุกปั่นความหิวกระหายในตัวเขา ให้ตื่นขึ้นมาได้ขนาดนี้ ราเมศปล่อยมือจากปลายคาง และเคลื่อนไปยังท้ายทอย กดเธอเข้าหาอย่างต่อเนื่อง ภาพของเขาและเธอเป็นฉากๆในวันนั้นเมื่อ3 ปีก่อน ย้อนกลับเข้ามาให้เขาได้นึกอีกครั้ง ตอนนี้เขาไม่ได้ขาดสติเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ แน่นอนว่าเขามีสติอยู่ครบเต็ม 100% แต่ทำไมกัน ทำไมความรู้สึกเขาถึงได้ปรารถนาในตัวเธอมากมายขนาดนี้ หรือเป็นเพราะเขาห่างหายจากเธอไปนานถึง3 ปี เป็นไปไม่ได้แน่ เพราะเขาไม่เคยต้องการผู้หญิงคนไหน มากไปกว่าชั่วข้ามคืนเท่านั้น รมนลินพยายามต่อต้านจุมพิตจากเขาทุกวิถีทาง แต่ไม่เกิดผลอันใดเลย อย่างไรเธอก็ต่อกรกับเขาไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็อยู่เหนือกว่าเธอทุกอย่าง หยาดน้ำตามากมายหยดลงมาอาบใบหน้า เธอเกลียดผู้ชายคนนี้ เกลียดมากที่สุดในชีวิต เขาทำลายชีวิตของเธอลง ด้วยความไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจของเขา ราเมศใช้เงินตราดูถูกเธอ และตอนนี้เขาก็กำลังย่ำยีศักดิ์ศรีของเธออยู่ เสียงบางดังออกมาจากในบ้าน รมนลินตัวแข็งทื่อไปในทันที เขาหยุดชะงักก่อนจะค่อยๆถอดถอนริมฝีปากออก ราเมศก้าวถอยหลังไปอีก2 ก้าว และเสียงเด็กเล็กก็ร้องดังขึ้นจากข้างใน เรนเนล รมนลินยกมือขึ้นปาดน้ำตาออกจากพวงแก้ม ราเมศพยายามตั้งสติ เขามองร่างอรชรตะลีตะลานวิ่งกลับเข้าไปในบ้านไม้สองชั้น นินเดี๋ยวก่อนสินิน เธอไม่เสียเวลาหันกลับมาฟังคำพูดจากริมฝีปากน่าขยะแขยงของเขาแน่ ตอนนี้บุตรชายสำคัญที่สุด รมนลินซอยเท้าวิ่งเข้าไปยังห้องนั่งเล่น เสียงร้องไห้ของเรนเนลยังคงดังต่อเนื่อง เธอไม่น่าปล่อยลูกไว้ตามลำพังเลย มันคงไม่นานขนาดนี้ ถ้าราเมศไม่จูบเธอ บ้าที่สุด ลืมมันไปซะ โอ้ไม่ลองนะครับ แม่อยู่นี่แล้วนะเลน เธออุ้มร่างจำม่ำของเด็กชายวัย2 ขวบขึ้นมาในอ้อมแขน บริเวณหน้าผากเล็กมีรอยช้ำอยู่ แค่นี้หัวใจของเธอก็แหลกสลายแล้ว เป็นเพราะความสะเพร่าของเธอเองแท้ๆ ที่ปล่อยลูกเอาไว้ในบ้านเพียงลำพัง ไม่ร้องไห้ครับคนดี โอ้โอแม่อยู่นี่แล้วไง สองเท้าของราเมศหยุดอยู่บริเวณปากประตู ดวงตาของเขาจับจ้องภาพตรงหน้า เด็กคนนี้หน้าตาเหมือนเขายังกับแกะ ก็จะไม่ให้เหมือนได้ยังไงเล่าในเมื่อเรนเนลเองก็เป็นลูกของเขา จริงสิ ลูกของเขา นี่เขาเพิ่งได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรก แบบไม่ทันตั้งตัวเลยสักนิด น่าเสียดายที่เขาไม่มีโอกาสได้จดจำภาพของเด็กชายตั้งแต่แรกเกิด ราเมศสะบัดใบหน้าแรงๆ นี่เขากำลังคิดอะไรอยู่ แค่นี้เขาก็เชื่อแล้วหรอว่าเด็กคนนี้จะเป็นลูกของเขาจริงๆ เสียงร้องไห้ของเด็กชายยังคงดังต่อเนื่อง และดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต่างจากในความฝัน นี่เธอทำอะไรสักอย่างสิ ไม่เห็นหรือไงเด็กร้องไห้ใหญ่แล้ว เขาเอ็ด จะบอกให้เขาช่วยอย่างนั้นหรอ เขาไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อน แทบไม่คิดจะเข้าใกล้เด็กด้วยซ้ำ เขาทำอะไรไม่เป็นหรอก แค่เสียงร้องเราจะขาดใจของเด็กชายตอนนี้ สติเขาก็แตกกระเจิงไปหมดแล้ว ฉันก็ทำอยู่นี่ไง คุณกลับไปได้แล้ว รมนลินอุ้มบุตรชาย พลางเดินวนไปมารอบๆ หวังให้เรนเนลเบาเสียงร้องไห้ลง ถ้าร้องมากขนาดนี้อีกไม่นานหอบขึ้นแน่ ไม่เอาสิเรน แม่อยู่นี่ไงลูก ดวงหน้ากระจ่างใสเผือดสีลงทันตาเมื่อเด็กชายเริ่มหายใจไม่ออก และมีอาการกระเหิดกระหอบขึ้นมาทันตา รมนลินเขย่าร่างเล็กในอ้อมแขน เพื่อให้เรนเนลตั้งสติ แต่มันคงไม่ได้ผลกับเด็กวัย2 ขวบกว่า นั่นลูกเธอเป็นอะไร ราเมศก้าวเดินเข้ามาใกล้ เขากำลังจะพยายามช่วย แต่เพียงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี มีตาก็ดูเอาเองสิ เธอกระชากน้ำเสียงตอบ มือเรียวสั่นเทาไปหมด เมื่ออาการของเด็กชายดูท่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เรน อย่าเป็นอะไรนะลูก แม่จะพาหนูไปหาหมอ เรน รมนลินร้องเสียงหลง เธอจะไปไหน ราเมศเดินเร็วตามร่างอรชรออกไป ก็ไปโรงพยาบาลนะสิถามได้ ฉันไปส่ง ฉันไปเองได้ มันไม่ใช่เวลามานี่ ราเมศคว้าข้อมือเรียวพลางฉุดตามเขาออกไปที่รถก่อนจะกระชากเครื่องยนต์ออกไปด้วยความรวดเร็ว มือเรียวเคาะลงบนประตูหน้าห้องทำงานของชนมภูมิ3 ครั้งก่อนจะเปิดเข้าไปหลังเข้าส่งเสียงออกมา เปมิสารู้สึกไม่สบายใจมาตั้งแต่บ่ายแล้วไม่รู้ป่านนี้รมนลินจะเป็นอย่างไรบ้างเธอแทบช็อกเมื่อรู้ว่าราเมศสิริบุญญารัตน์เป็นพ่อแท้ๆของเรนเนล ส่วนไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นของทั้งคู่เธอไม่รู้หรอกแค่ได้ยินชนมภูมิพูดถึงชื่อราเมศเท่านั้นเธอก็ตาโตเท่าไข่ห่านแล้วแทบไม่อยากเชื่อนี่เธอมีหลานชายเป็นถึงลูกมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยเหรอเนี่ย สิ่งที่ได้รับทราบทำให้เธอปลาบปลื้มแทนเด็กชายไม่น้อยส่วนเพื่อนสาวนั้นเธอไม่รู้หรอกว่ารมนลินจะอภิรมย์ด้วยหรือเปล่า คงไม่เพราะถ้าหญิงสาวต้องการเรียกร้องสิ่งใดจากเขาจริง รมนลินคงติดต่อราเมศไปนานแล้ว ข่าวของเขาลงอยู่ในคอลัมน์สังคมบ่อยจะตายไป แต่ที่รมนลินไม่ปริปากสิ่งใดเลยคงเป็นเพราะกลัวว่าถ้าทราบความจริงแล้ว ราเมศจะมาทวงบุตรชายของเขากลับไปต่างหาก คุณมีธุระอะไร เขาปลายตามองหญิงสาวที่ถือวิสาสะย่อตัวลงนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานตรงหน้าเขา ท่าทางเธอดูร้อนรนไม่น้อย คุณได้ติดต่อคุณเลบ้างหรือยังคะคือดิฉันเป็นห่วงยายนินเปมิสายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเขา ชนมภูมิหดคอผู้หญิงคนนี้นี่ยังไงกันนะ ยังเขาตอบสั้นๆฮะเธออุทาน แล้วทำไมคุณไม่โทรไปถามล่ะคะ ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวไอเรก็คงโทรมาเฉ่งผมเองแหละแต่นี่มันยังไม่โทรก็แสดงว่าทุกอย่างปกติดี เขาพูดด้วยความสบายใจเห็นไหมเล่าง่ายนิดเดียวเอง มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจอยู่ทั้งคนอีกอย่างถ่านไฟเก่ายังไม่จางไปจากไออุ่น แค่ถูกลมเป่าเบาๆมันก็กลับมาติดได้แล้ว ให้ตายฉันคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่ร่วมมือกับคุณไม่รู้ป่านนี้เพื่อนฉันจะเป็นยังไงบ้างเธอพึมพำ นี่คุณเห็นเพื่อนผมเป็นอะไรกันเพื่อนผมก็มีความเป็นสุภาพบุรุษพอนะครับ กล้าพูดเนอะเธอเบ้ปาก แล้วใครกันที่มันทำให้เพื่อนฉันท้องแถมยังไม่รับผิดชอบอีกด้วย ชนมาภูมิถลึงตา คุณไปอยู่ในเหตุการณ์กับสองคนนั้นด้วยหรือไงถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถึงจะไม่ได้อยู่แต่ฉันก็พอเดาออกน่ะ เปมิสายืดตัวเข้ามาใกล้เขาอีกครั้ง โทรหาคุณเลทีสิคะคุณภูมิ นี่เขาเอนเก้าอี้ถอยห่างใบหน้าที่แต่งแต้มไว้ด้วยเครื่องสำอางโทนเข้มของเธออีกครั้ง จะสิงร่างผมหรือยังไง พูดเฉยๆก็ได้ เธอกระวีกระวาดส่ายหน้า บ้าเหรอ เปมิสารีบเม้มริมฝีปาก เธออาจตกงานก็ได้ ถ้าเธอไม่รีบถอนคำพูดซะ ฉันขอโทษค่ะ มันแค่ชินไปหน่อย แสดงว่าคุณคงสิงร่างผู้ชายบ่อยสินะ ชนมาภูมิขำ เธอเป็นโปรดิวเซอร์คนเดียวในช่องที่แต่งตัวไม่ต่างจากแฟชั่นนิสต้า แต่พอรวมกันกับท่าทางเงอะงะของเธอ ภาพที่ออกมาเลยค่อนเอ็นไปทางตลกเสียมากกว่าสวย ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณ นี่ถ้าคุณไม่ใช่เจ้านาย ฉันจะ คุณจะทำอะไรผมไม่ทราบ ก็อาจจะชกหน้าคุณเป็นไง เปมิสาเชิดดวงหน้าสะสวยขึ้น ถึงฉันจะเป็นคนสวยมาก แต่ฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้เอาไว้นะ ชีวิตฉันยังไม่เคยได้สิงร่างผู้ชายคนไหนเลยสักคน แค่แฟนตัวเป็นๆยังไม่มี หญิงสาวพึมพำ ชวนมาภูมิสั่นศีรษะ ก็เธอเป็นแบบนี้ เขาไม่แปลกใจหรอกที่เปมิสาจะยังไม่เคยมีแฟน ผู้หญิงอะไรกัน แค่พาไปทานข้าวกับลูกค้า ยังกินเหมือนตายอดตายอยาก อีกทั้งหัวเราะต่อหน้าผู้ชายที่ไม่สนิทสนมแบบสุดเหวี่ยง ซ้ำยังทำตัวกันเองเกินไป จนคล้ายกำลังสนทนากับเพื่อนชายสักคน นี่ถ้าเธอไม่แต่งตัวเยอะอีกสักหน่อย เขาคงคิดว่าเธอเป็นทอมแล้วกระมัง รอให้รายการคุณเรตติ้งขึ้นเมื่อไหร่ ผมจะหาช่วงให้คุณโปรโมตตัวเองเลย เพื่อจะมีเจ้าชายสักคนหลงเข้ามา ขอบคุณค่ะ เธอประชดประชัน และหลังจากนั้นฉันก็คงจะเข้าไปเดินตลาดไม่ได้อีกนาน เขาหัวเราะ กลัวโดนทุเรียนปาใส่อย่างนั้นเหรอ เปล่า เธอทำเสียงสูง ฉันก็แค่ระวังตัวเอาไว้ก่อนเท่านั้นค่ะ ผมว่าอย่างคุณไม่ต้องให้ไปถึงตลาดหรอก แค่หน้าตึกของเราก็ไม่รอดแล้ว นี่คุณ ฉันไม่ได้หน้าหมั่นไส้ขนาดนั้นสักหน่อย เปมิสาค่อนคอร์ด โทรหาคุณเลได้แล้วคุณ ไม่รู้ป่านนี้เพื่อนฉันจะถูกบีบคอตายคามือเพื่อนคุณไปแล้วหรือยัง อย่าเวอร์ เขาชี้นิ้วคาดโทษ ก่อนจะคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา จบตอนที่3